เนี่ยก็สตังค์กับโลหะธานิโลหะธานิถ้าเป็นสตังค์แบงค์ร้อยแบงค์สาวกับธนบัตรธานินะครับ ว่าในใจฮะถ้าว่าแห้งก็จะได้ยิน ก็สามีตังโทรานินะครับถ้าเป็นบาทสตังค์เงินก็ โลหะธานิถ้าเป็นแบงค์ใบร้อยใบสาวกับ ธนธนบัตรนะ อ่า อ่าหมดแล้วนะเออนั่นหมดละ อ่าหมดละ เดี๋ยวผมจะบอกตอนนี้เลขมาออกเลย กำลังหาเบิร์นอยู่ อากรรมการเลยแจ้งบัตรเป็นบุญเจ้าหรอกทอบเป็นกระสอบของที่เจ้าบัตรเอ็มเดียวไม่ได้เป็นเก่งเลยว่า อามูนั่นเปิดไปอันเดินสายรถครับ อ่ามาเจออะไรมาเอาจีบเขา ถามเลยอันไม่โชคดีว่าจะได้ ยกกันถามเป็นว่าไม่โชคดีว่าจะได้ อ่าตอนนี้ก็กำลังหาไปทางกดใจอยู่ อ่าแม่ยิงมาใจเย็นๆนะ ถ้าใจห้อนก็จะได้นะครับการทำบุญ นะ อ่าตอนนี้ครับ ตัวเลขออกมาแล้ว ใส่กันอันอย่างนักครับ อ่าวันนี้มีปวดใจอยู่สามสิบเจ็ดคน นะ แม่หญิงออกมาแล้วร้อยสาวนะ นะเป็นมาเพิ่มมาคนละร้อยสาวสี่ไม่หญิงนะสี่ถึงละอ่อนตะกี้ไปเจอกัน กำลังนับกันมาดูในกล้องกันกัน แม่หญิงมีร้อยสาวสี่ครับ ปวดใจเขามีสามสิบเจ็ดคน นะ ถ้าใช้พระบาทเรียกก็ขอเชิญไปประจำที่ครับเด้อ อ่าตอนนี้เป็นถ่ายวิดีโอโดยยิ้มโดยได้ไงเลย แต่คนใดอันเที่ยวเป็นหูจะไปยิ้มยิ้มแห้ง <laughs> หยอกยิ้มเหรอน้อยๆเนี่ย โอนี่เลยกันนะเราโอนี่นะ เออโอนี่ ยิ้มแต่ก็ได้เป็นหู <laughs> บอกโอนี่เนี่ย เออโมนี่มาก่อนเนาะเออนั่นแหละนะ ผมว่าแล้วจะไปอยู่ไกลอยู่ไกล ตอนนั้นผมมาก่อนไปแล้วก่อน ใจเย็นๆคือว่าการใส่บาตรเขาทุกประสาทจะไปเฮืออันอย่างตึกขอบบาตรครับ ถ้าคนได้เอาตุ เอาทีมปากบาตรเจ้าแสดงว่าคนนั้นบ่มีบุญแล้วนะ พยายามแบบ มันมีร้อยคนพันคนมันจะมีสักคนเนี่ย ถ้าเป็นกรรมปริวาสทำให้ครับ ถ้าทีมผาบะพอบาจะพบผู้เจ้าตัวนั้นวันคำไปกินข้าวกินน้ำ ก็คงตาย แต่ตอนนี้ยังพอถึงคำคำว่าเขากำดุขมุนนะ ถ้าเขากำปริวาสในเม็ดผมน้อย เอาไปทิมพอบาไปปุ๊บไปจะปิดปั๊บเลยผู้เจ้าตัวนั้นแสดงว่าไปกินข้าว นะเออต้องพูดเลย สืบชะตาคนนี้สิบเก้าบาทครับเป็นที่ต่อทางคณะกรรมการ อันนี้ผมเป็นคนหยิบเป็นกรรมการ ประธานมาตัวที่ผมเนาะ นะคุณคุณ คุณแม่เลย อ่าสิบเก้าสิบเก้า อ่าเจาะใส่หัวว่าตันทุลานิตันทุลานินะ ข้าวสาร จะไปว่าแหงก็จะได้ยิน เจาะไปห้าอธิษฐานเอา ทันทุลานิถ้าเป็นสตังกับโลหะธานิถ้าเป็นใบใบแดงแดงก็ใบเขียวใบสีม่วงกับโลธนาบัตรธานินะ ใบสีม่วงมาใส่กำมันเน็ตเท่านี้ นะ โอ้ยังอยู่เป็นเยอะนะ วันนี้จะขอขอบพระคุณบรรดาคณะสถาอีกตัวอีแม่เนาะ ที่เพิ่นได้มาร่วมทำบุญกันมีมากหน้าหลายตาครับ น้ำยาประทานได้ขอแม่เอ๋ยไปตักเอาเลย <laughs> อันนี้ก็ได้เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บบ้าหัวเขาลุกก็โอ้ยนั่นก็โอ้ยถ้ากินน้ำยาเนี่ยครับเนาะมันถึงหาย ถ้าก็หายก็ถึงมาหาย อ่า อ่าตอนนี้กำลังเออกรรมการเอาไปคุณเจ้าคณะ อ่ามันได้จะพอกระสอบกระใส่กระสอบเนี่ย